สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนล แอดก็จะเอาขนมแล้วก็กุนเชียงแล้วก็น้ำพริกนะคะ ไปแบ่งพี่สะใภ้พี่บ่าว เดี๋ยวแอดก็จะเอาไปให้พี่ชายของแอดด้วยนะคะ แอดเอาไปให้พี่สะใภ้พี่บ่าวก่อน อันนี้เตรียมไปให้พี่ชาย เอามาม่าไปให้มันสองห่อ เพราะว่ามาม่ามันเหลือไม่กี่ห่อเอง ส่วนอันนี้ถ้าหาพี่สะใภ้พี่บ่าวเพื่อนไม่อยู่แอดก็จะฝากคุณยาย คุณยายก็คือแม่พี่บ่าวนั่นเองนะคะ เพราะว่าแอดจะไปบ้านเขียว แล้วแอดนายเพื่อนก็จะไปต่อพรบรถ ไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่หรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันเลย ถ้าเพื่อนอยู่ก็เอาให้เพื่อน ถ้าเพื่อนไม่อยู่ก็ฝากคุณยายเอาไปให้นะคะ เพราะว่าบางทีเพื่อนก็ไปทำเวียกทำงาน เพื่อนไม่ค่อยอยู่บ้าน คุณยายอภิยาคองเออแต่แล้วอาทำรับจาง หนูเอาอันนี้มาให้อาเทาอ่ะ ฮะ หาลุงยูขีหลง คุณเชียงแล้วก็น้ำพริกเหมือนเจ้านั่นแหละ แล้วก็ขนม ค่ะ เหรอ เพิ่งว่างงาน <laughs> เข้ากุสุมาน จะเข้าเมืองวันนี้นะเมืองกุสุมาน <laughs> ไปต่อพรบรถ พรบรถหมด นี่ เราก็พี่ชายมาอยู่แล้วก็เอามาให้พี่ชายนะคะเนาะ เชื่อโกหิละกาย เอาของมาฝากค่ะอเวียของปะเหมาะรับจ้างขนมแล้วก็กุนเชียงแล้วก็น้ำพริกค่ะ เพิ่งว่างงานก็เลยเพิ่งเอามาให้ <laughs> ค่ะ
ขอบใจจ้า
นี่จ้า น้ำพริก ก็ไปต่อเราจะไปธุระ คุณยายก็นั่งอยู่ตรงนู้นนะคะ เราก็แบ่งปันเนาะ บ้านใกล้เรือนเคียงเมื่อวานแอเมื่อคืนเนี่ยก็เอาให้พี่สาวแอดไนแล้วนะคะเนาะ มาม่าแล้วก็กุนเชียง เพราะว่าแบ่งกันเนาะ เมื่อคืนนี้ก็เอาให้แม่แอดไนนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เมื่อคืนนี้เอาตอนที่เราแกะกล่องเสร็จเราก็เอาให้เลย ไม่ทันได้ถ่ายคลิปคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ